หุ้นที่น่าซื้อตอนนี้ CocaCola vs PepsiCo ประเด็นสำคัญ หุ้น CocaCola เพิ่มขึ้น 14% ในปี 2025 ขณะที่ PepsiCo ลดลง 3% ทั้งสองบริษัทจ่ายและเพิ่มปันผลอย่างต่อเนื่องมามากกว่า 50 ปี PepsiCo มีหนี้สูงกว่า และมี Payout Ratio หรือสัดส่วนจ่ายปันผลต่อกำไรสูงกว่า CocaCola ยักษ์ใหญ่เครื่องดื่ม CocaCola และ PepsiCo ยังคงตอบแทนนักลงทุนด้วยเงินปันผล แต่หุ้นทั้งสองกลับทำผลงานได้ต่ำกว่า S&P 500 ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากผู้บริโภคบริโภคน้ำอัดลมลดลงอย่างต่อเนื่องจากปัจจัยด้านสุขภาพ ทั้งสองบริษัทจึงหันไปพึ่งการซื้อกิจการเพื่อกระจายสินค้าและสร้างการเติบโตใหม่ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ CocaCola และ PepsiCo CocaCola ซื้อกิจการ Body Armor มูลค่า 5.6 พันล้านดอลลาร์ในปี 2021 และ Costa Coffee มูลค่า 4.9 พันล้านดอลลาร์ในปี 2019 เพื่อขยายไปสู่เครื่องดื่มกีฬาและกาแฟ ทางด้าน PepsiCo เน้นหมวดหมู่ที่เติบโตเร็วกว่า เช่นซื้อ Rockstar Energy มูลค่า 3.85 พันล้านดอลลาร์ในปี 2020 ลงทุน 550 ล้านดอลลาร์ใน Celsius Holdings ในปี 2022 และซื้อ Poppi โซดาพรีไบโอติก มูลค่า 1.95 พันล้านดอลลาร์ในปี 2025 ผลของดีลเหล่านี้ทำให้พอร์ตสินค้าหลากหลายขึ้น แต่ก็เพิ่มหนี้และผลลัพธ์คละกัน ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 CocaCola รายได้บวก 1% เป็น 12.5 พันล้านดอลลาร์ แม้ยอดขายปริมาณลดลง -1% ต่อกำไรสุทธิบวก 58% เป็น 3.8 พันล้านดอลลาร์ เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายด้อยค่า Body Armor เหมือนปีก่อน PepsiCo รายได้บวก 1% เป็น 22.7 พันล้านดอลลาร์ แต่กำไรสุทธิลบ 59% เหลือ 1.26 พันล้านดอลลาร์ จากค่าใช้จ่ายด้อยค่ารวม 1.86 พันล้านดอลลาร์ ในวงเล็บ Rockstar และ Ben & Jerry's สรุปการเติบโตที่อิงกับการซื้อกิจการมีความเสี่ยงสูง บางแบรนด์ช่วยเพิ่มส่วนแบ่งตลาด แต่บางแบรนด์กลายเป็นภาระต่อกำไรและงบดุล มุมมองด้านมูลค่า มูลค่าตลาด CocaCola 304 พันล้านดอลลาร์ PepsiCo 200 พันล้านดอลลาร์ แม้ PepsiCo มีรายได้มากกว่าเกือบ 2 เท่า แต่ CocaCola มีกำไรสูงกว่า และงบดุลแข็งแกร่งกว่า หนี้สุทธิ CocaCola 35.2 พันล้านดอลลาร์ PepsiCo 43.4 พันล้านดอลลาร์ CocaCola ซื้อขายที่ PE ล่วงหน้า 24 เท่า หลังราคาขึ้น 14% ขณะที่ PepsiCo อยู่ที่ 18 เท่า หลังราคาลง 3% ทำให้ PepsiCo ถูกกว่า มาดูกันเรื่องเงินปันผล CocaCola อัตราปันผล 2.9% เพิ่มปันผล 63 ปีติดต่อกัน Payout Ratio 69% ยังมีช่องเพิ่มปันผลได้ PepsiCo อัตราปันผล 3.9% เพิ่มปันผล 53 ปีติดต่อกัน Payout Ratio 99% บวมเพราะค่าใช้จ่ายด้อยค่า ถ้าตัดออกจะอยู่ที่ 79% ซึ่งยังถือว่าสูง อาจจำกัดการเติบโตของปันผลในอนาคต ทั้งสองแทบไม่ค่อยซื้อหุ้นคืนในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ลดหุ้นเพียงประมาณ 0.6% ดังนั้นเสน่ห์หลักยังคงเป็นเงินปันผล สรุป CocaCola หรือ PepsiCo ตัวไหนน่าซื้อกว่ากัน ทั้งสองเป็นหุ้นเน้นรายได้จากเงินปันผล ไม่ใช่หุ้นที่จะเติบโตแซง S&P 500 ได้ในระยะยาว สำหรับนักลงทุนสายปันผล CocaCola ดูมั่นคงกว่า ด้วยงบดุลแข็งแรง และ Payout Ratio ที่ยั่งยืนกว่า แม้ว่าผลตอบแทนปันผลจะต่ำกว่า PepsiCo ก็ตาม สรุปจาก The Motley Fool CocaCola และ PepsiCo เป็นหุ้นสายปันผล แต่ถ้าเน้นความมั่นคงระยะยาว CocaCola ดูน่าถือกว่าตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ